กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้เปิดคลิปมาที่ตัวรถเลยโอ้โห สวยงาม <laughs> นะครับผมก็ X Series นะฮะต้องบอกว่า สี่ ประตูตัวเตี้ยของ X Series เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าในวัยรุ่นที่ชอบแต่งซิ่งนี่จะถูกใจกันหลายท่านเลยนะ ดูฮะคุณผู้ชมโซ่ทรงองค์เอวเป็นไง อันนี้ถ้ามองนิดๆนะจะเห็นว่าสเต็ปหน้ามันเชิดนิดๆนะฮะคุณผู้ชม ก็ถ้าท่านใดอยากได้ทรงแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นแบบนี้ได้เนี่ยต้องมีอะไรลงไปบ้างต้องโหลดแบบไหนยางเบอร์เท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะ สำหรับ X Series ในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมนี่โลโก้ตัว X ที่เป็นตัวบอกของรุ่นเขานะก็ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีสองสีให้เลือกมีขาวกับดำถ้าดำบวกเพิ่มอีก เจ็ดพัน เป็น แปดแสนสองหมื่นหกพัน บาทนะครับ สติกเกอร์ครับมีติดแบบนี้มาให้ทุกๆคันนะครับสีเทาตัดแดงเลือดหมูแบบนี้นะครับมีมาให้ทุกๆคันนะครับในตัวเตี้ยนะแต่ถ้าเป็นตัวสูงของ X Series ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับอีกสไตล์หนึ่ง กระจังหน้าครับผมด้านบนเป็นสีดำด้านล่างเป็นสีแดงนะฮะแล้วก็โลโก้ อีซูซุ อันนี้ผมจะบอกนิดนึงนะคุณผู้ชม สำหรับใครที่ออกตัว สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วรู้สึกเบื่อกับกระจังหน้าตัวเองนะ สามารถเปลี่ยนใหม่ได้นะแต่ไม่ต้องเปลี่ยนยกกระจัง คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมชิ้นนี้ ชิ้นนี้ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ ทุกชิ้นมันแยกออกจากกันครับผม เราสามารถสั่ง เฉพาะแถวล่างนี่ก็ได้ถ้าอยากได้ข้างบนสีดำเหมือนเดิม เปลี่ยนเฉพาะแถวล่างที่เป็นสีแดงก็ได้นะฮะสั่งได้นะคุณผู้ชมกระจังหน้ามันแยกกันมาแล้วเราเอามาประกอบเหมือนจิ๊กซอว์เลยนะครับโลโก้ อีซูซุ สีแดงครับผมแล้วก็สเกิร์ตด้านหน้านะฮะที่บ่งบอกความสปอร์ตความหล่อของเจ้าตัว X Series นะฮะ นี่มีเฉพาะรุ่น X Series เท่านั้นนะฮะที่ใส่สเกิร์ตมาจากโรงงานข้างล่างเป็น Kevlar ตัดด้วย สติกเกอร์สีแดงนะครับแบบนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะ ส่วนคันนี้นะฮะต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้สไตล์แบบแต่งซิ่งนะครับสวยๆแล้วก็ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เจ้าของรถเนี่ยดูจาก YouTube เซลต้นแล้วบอกว่าผมอยากได้สเต็ปแบบคันนี้นะฮะซึ่งคันนี้นะฮะ ลูกค้าเลือกใช้ล้อเป็นแม็กตัว เอ็น ห้า เอส อี นะครับ น็อตน้ำเงินไทเทนะครับฝาปิดดุมน้ำเงินไทเทแล้วก็ครอบดิสเบรกน้ำเงินนะครับล้อเป็นตัว เอ็น ห้า ขอบ สิบแปด นะฮะหน้ากว้าง เก้าจุดห้า นะครับ ยางหน้านะครับเป็น สอง สี่ ห้า สี่ ห้า ขอบ สิบแปด โหลดหน้าลงมา สอง นิ้วนะครับระยะห่างระหว่างยางกับซุ้มล้อ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับหนึ่งฝ่ามือนะครับในทรงของด้านหน้านะฮะแต่ถ้าเรามองในมุมนี้นะฮะคุณผู้ชมจะสังเกตว่าหน้าจะติดเชิดนิดๆนะน่าจะติดเชิดนิดๆเพราะว่า ด้านหลังเนี่ยนะครับ ลูกค้าโหลดสี่นิ้ว นะครับโหลดลงไปสี่นิ้วโดย ล้อด้านหลังเนี่ยอันนี้จะเป็นแม็ก สิบจุดห้า นะฮะ นี่แล้วดูน็อตครับ ไทเทน้ำเงิน เห็นไหมน็อตไทเทสวยไหมออกโทนน้ำเงินนะครับ นะส่วนการโหลดของคันนี้นะครับผมไม่แน่ใจจะพาดูได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่า มันยื่นมือเข้าไปยากมากเลยครับ มันติดสเกิร์ตด้วยถ้าเป็น X Series นะเดี๋ยวนะ ผมพยายามก่อนอยากให้ดูคันนี้มีโช้คหลัง นี่ฮะ ใส่กล่องนะครับพร้อมดัดแหนบโหลดแล้วก็มีโช้คหลังวินเนอร์ หนึ่งคู่นะฮะคุณผู้ชม แล้วนี่นะผมจะให้ดูความนิ่ม นะไม่กระด้างนะดูความนิ่ม ดูฮะ ดูช่วงยุบ นะครับนิ่มนะ ไม่ได้แบบแข็งตึงแบบว่า กระแทกปักๆนะ เพราะว่าแค่โยกเนี่ยยังรู้สึกเลยครับว่ามันนิ่ม เห็นไหม ดู เหมือนเต้นระบำเลย อ่านี่ครับ ก็สเต็ปของคันนี้จะเป็นแบบนี้ส่วนความยื่นของล้อแน่นอนครับเพื่อทรงที่สวยกว่าก็ล้อหลังยื่นกว่าล้อหน้าหน่อย นะครับเพราะว่าข้างหลังแม็ก สิบจุดห้า หน้า เก้าจุดห้า นะครับ สเกิร์ตด้านหลังนะครับ ก็ดีไซน์ออกมาคล้ายๆกับด้านหน้านะครับมี Kevlar อะไรให้ดูเป็น ชุดเดียวกันนะครับสติกเกอร์ด้านหลังมีกล้องมองหลังเรียบร้อย นี่ สวยงามนะครับสำหรับทรงแบบนี้ข้างหลังก็จะอยู่ราวๆสี่นิ้วสอดนะเมื่อกี้ข้างหน้ามันหนึ่งฝ่ามือใช่ไหม ข้างหลังนี้สี่นิ้วสอดนะครับ ส่วนภายใน ต้องบอกว่านอกจากสเกิร์ตที่มาในตัว X Series แล้ว เอกลักษณ์การทำโทนสีตัดเย็บภายในเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ของ X Series อีกเช่นเดียวกันนะครับ ดูครับมีการตัดสีดำแดง นะครับคุณผู้ชม เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ X Series ตัวเตี้ยเนี่ยจะไม่มีรุ่นที่เป็นเบาะหนัง นะ นี่ลายเบาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยจะไม่มีตัวที่เป็นเบาะหนัง เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ครับเกียร์อัตโนมัติไม่มีมีแต่เกียร์ธรรมดา นะครับฉะนั้นสเปครถ X Series จะมีแค่สเปคนี้สเปคเดียวสำหรับสี่ประตูตัวเตี้ยนะวิทยุที่พวงมาลัยมีมาให้ หน้าจอพร้อมกล้องมองถอยหลังนะครับมีมาให้กุญแจรีโมทนะครับกระจกไฟฟ้านะครับเรียบร้อยหมดปรับมองข้างไฟฟ้านะครับส่วนเบาะแถวหลังผมบอกเลยคุณผู้ชมที่กำลังจะตัดสินใจซื้อรถไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูง นะครับสิ่งหนึ่งที่ท่านเห็นถึงความแตกต่างก็คือรูปทรงของรถภายนอกแล้วท่านจะตีเหมารวมไปว่า รถตัวสูงภายในมันต้องกว้างกว่าตัวเตี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะ ภายในกว้างเท่ากันนะครับ ต่างแค่ความสูงกับความเตี้ย แล้วก็การโป่งของซุ้มล้อสำหรับตัวสูงเท่านั้นเองนะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้สำหรับด้านหลังนะฮะ และดูการตกแต่งครับ ด้วยความเป็นสไตล์สปอร์ตดู หลังคาดำนะครับ เสาโครงสร้างดำ แผงประตูดำ แล้วก็มีตัดแดงเข้ามาในสไตล์ของ X Series นะฮะ นี่ ก็สวยงามนะครับ ขับแล้วก็รู้สึกอารมณ์สปอร์ตจะมาเยอะๆหน่อยสำหรับคันนี้เนาะ เพราะว่าชุดแต่งหรือภายในอุปกรณ์ส่วนใหญ่จะมาในโทนสีดำทั้งหมดนะฮะ นี่กุญแจก็รีโมทมาแล้วอย่างที่บอกไปนะครับ เออเป็นปุ่มหมุนนะครับ คอนโซลต่างๆก็เป็นตัวพื้นผิววัสดุนะครับ สวยงามนะฮะ ก็รูปทรงแบบนี้เดี๋ยวเซลล์ต้นทวนให้อีกรอบหนึ่งละกันนะฮะ โรดหน้าสองหลังสี่นะครับ ยางหน้า สองสี่ห้าทับสี่ห้า ยางหลัง สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ ข้างหลังนะครับ จริงๆจะใส่โช้คหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ โรดดัดแหนบนะครับ พร้อมใส่กล่องช่วยให้ลงมาสี่นิ้ว ก็ได้ได้ทรงหน้าติดเชิดๆแบบนี้นิดนึงนะครับ ไม่ได้ว่าเชิดเยอะนะคุณผู้ชม อ่า ก็จะดูรูปทรงออกประมาณนี้นิดหน่อยนะฮะ ดาวเริ่มต้นสำหรับคันนี้ก็อยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะครับ พร้อมแม็กแต่งพร้อมจัดทรงฟรีประกันภัยนะฮะ อุปกรณ์ของแต่งกระบะไลเนอร์ติดฟิล์มอะไรพวกนี้เรียบร้อยอยู่แล้ว สำหรับคันนี้กำลังจะไปติดฟิล์มต่อนะครับ กำลังจะไปติดฟิล์มต่อก็เดี๋ยวเตรียมไปส่งมอบคันนี้อีกทีหนึ่งให้กับลูกค้านะฮะ คุณผู้ชมคันนี้ก็เป็นรถของลูกค้าอยู่จังหวัดสารคาม น่าจะบรบือถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ